สำหรับเครื่องรูทนะครับ ที่ใช้แอปกสิกร ก็คืออันดับแรกเราต้องมีกสิกร ผมใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งสอง ครับ เป็นเวอร์ชัน Apk เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโมดูลลิลูสามตัวของพี่ พี่ท่านหนึ่งเนี่ย พี่เป็นชื่อ เอ็ม เอ็น โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับ น่าจะชื่อพี่ เอ็ม เขาได้สร้างไฟล์ไว้แล้วก็ให้มาดาวน์โหลด นี่ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยครับ ที่เขาไปจัดไฟล์มาให้ ก็จะมี Lilu Momo High Lilu Unshare แล้วก็ Lilu เวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดสี่จุดสี่ ตรงนี้เราก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ทั้งสามตัว กดดาวน์โหลด แล้วก็กด Primary Download ได้เลยครับ ทำเหมือนกันทั้งสามตัวนะครับ สามตัวนี้เลย แล้วก็ K-Pass ตัวนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลย เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งสอง ครับ กดติดตั้งกดเสร็จนะครับ อย่าเพิ่งกดเปิดครับ โอเค ถ้าเราได้ไฟล์ทั้งหมดแล้ว กลับไปที่ Magisk โอเค ไปติดตั้งโมดูลก่อน สาม ตัว ไปที่โมดูลเนี่ยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ install ไปเลย ก็จะมีติดตั้งไปทีละตัวนะครับ ใช้ Lilu เวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดสี่จุดสี่ ไปก่อน แล้วก็ Momo High แล้วก็ Lilu Unshare โอเค พอเราติดตั้งโมดูลทั้งสามตัวนี้แล้ว เราก็กด Reboot เครื่องครับ